สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบรนด์หลักเบิ้ลตัดสับระเบิดนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 S นะคะ ปี 17.18 ราคาขายจะอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,500 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะ คันนี้นะคะ แปลงกระจังหน้ามานะคะ เป็นหน้าโครเมียมแบบนี้ แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อย remap มาให้แล้ว นี่สตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังแล้ว เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อทีหลังนะจ๊ะ นี่แผ่นเพจอยู่ด้านนี้ชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้างนะคะแบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้ใหม่นะคะน็อตซอกฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ ระบบเบรก ABS นะคะ เปลี่ยนท่อมาให้แล้วนะคะหนึ่งเส้นนะจ๊ะค่ะหน้าเดิมๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ นี่เลยไฟตาฮาโลเจนนะคะ อาจจะสีขุ่นๆนิดนึงขัดออกให้ได้นะจ๊ะนี่แล้วก็เป็นแม็กเวลนะคะ ไทเทมาให้แล้วน็อตก็เป็นแบบไทเทแบบนี้นะ ตัว S ตัวเริ่มต้นนะคะ คิ้วประสาทอยู่ครบนะคะสี่มุมนะ เลขไมล์81,000 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ คันนี้แต่งเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะ ใครที่จะเอาไปเปิดสงกรานต์นะคะ แนะนำเลย 5,500 ตลอดสัญญาเท่านั้นนะจ๊ะ แม็กไลเนอร์ ยังไม่ <laughs> แคบเปิดได้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าแคบมันไม่ได้บอกว่าแม็ก นี่เลยนะ เครื่องเสียงอยู่ด้านหลังแบบนี้นะ เปลี่ยนจากเบาะนะเป็นที่เครื่องเสียงอะ นั่งได้นะ แต่ว่าห้ามกระโดดนะ ฟังเสียงท่อนิดนึง แป๊บหนึ่งนะ ควันดำแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ โดนแน่นอน นี่แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่ตรงรุ่นนะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ แต่งค้ำหลบป้ายมาให้แล้วสติกเกอร์นะคะรถซื้อแกจะไปแรงได้ยังไง แรงนะคะคันนี้น่าจะแรงนะ จากสติกเกอร์นะคะ ไม่ชอบหนูลอกออกให้นะจ๊ะ คันนี้เติมดีเซลนะ ดูฝั่งทางนี้ก่อน นี่เลยนะ เม็ดอาร์คมชัดแบบนี้นะคะ ใครที่มองหารถใช้งานรถซิ่งนะคะ เที่ยวสงกรานต์นะคะ กลับบ้านนะ คันนี้แนะนำเลยนะ ผ่อนถูก 5,500 ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ เบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ้า ขอบคุณค่ะ